สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมอาจารย์ชัยธรในรายการสมบัติผลัดกันชมครับ แหมวันนี้ผมจะพาทุกท่านได้มาชมบ้านในฝันที่อำเภอแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่ครับต้องบอกเลยครับผมเองเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่ณวันนี้เนี่ยนะครับในแต่ละวันแต่ละวันนี่ผมก็มักจะมองในเรื่องของบ้านในฝันที่ณวันหนึ่งผมอยากจะใช้ชีวิตในยามเกษียณของผมเองเนี่ยนะครับต้องบอกว่าจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยเป็นจังหวัดที่น่าสนใจมากๆเพราะว่ามันอยู่ท่ามกลางวิวนะครับ ภูเขานะครับอากาศที่ค่อนข้างจะเย็นนะครับในตลอดทั้งปีผมกำลังพาท่านมาพบกับบ้านหลังหนึ่งนี่นะครับซึ่งผมก็เห็นแล้วก็ชอบใจมากเป็นแนวฟาร์มสเตย์เนี่ยนะครับแล้วแนวฟาร์มสเตย์ตรงเนี้ย เป็นพื้นที่ที่ต้องบอกเลยนะครับว่า มีประมาณขนาด4ไร่150 วา เอกสารสิทธิ์โฉนดครบพร้อมโอนเลยทีเดียว ต้องบอกนะครับว่า มีบ้านพักที่อาศัยได้เนี่ยอยู่3หลังเลยนะครับบ้านหลังแรกเนี่ยก็จะประมาณบ้าน เล่นระดับ ชั้นครึ่งนะครับ3ห้องนอน3ห้องน้ำมีแพนทรีมีโซนอาหาร บ้านหลังที่2เนี่ยก็เป็นบ้านหลังเล็ก1ห้องนอน1ห้องน้ำ1ห้องนั่งเล่นเหมาะสำหรับเด็กๆเล่นนะครับบ้านหลังที่3เนี่ยก็เป็นบ้านหลังใหญ่2ชั้น3ห้องนอน3ห้องน้ำครัวมีทั้ง2ชั้นเลยแล้วก็มี2ห้องนั่งเล่นห้องแม่บ้านก็มีด้วยนะครับแนวการออกแบบสวนเนี่ยก็ต้องบอกว่าแหมเป็นแนวฟาร์มสเตย์เลยขณะนี้เขาก็ปลูกพืชปลูกผักสวนครัวนะครับมีอะโวคาโดมีโกโก้ด้วยสระว่ายน้ำเนี่ยแหมเป็นระบบน้ำเกลือนะครับเลียนแบบสไตล์ธรรมชาติมีบ่อคอนกรีตพักน้ำมีเล้าไก่มีบ่อเลี้ยงปลา ก็ต้องบอกว่าถ้าวันนี้เนี่ย คุณชอบในบรรยากาศที่เหมือนกับว่าเป็นบ้านพักตากอากาศและคุณก็สามารถจะมีพื้นที่ที่คุณจะทำเกษตรพอเพียง และต้อนรับการดูแลของญาติพี่น้องและก็เพื่อนๆคุณได้เนี่ยผมแนะนำบ้านหลังนี้เลยนะครับเพราะมันน่าสนใจ ราคานะครับเอาว่าวันนี้ พิเศษมากๆเลยนะครับ ปกตินี่เกือบ20ล้าน ไอ้นี่ลดราคาให้เหลือเพียง14 ล้าน 9นะครับต้องบอกเลยนะครับว่าราคาอย่างนี้ คุณไปซื้อคอนโดแถวสุขุมวิทแถวทองหล่อไม่ได้เลย ผม จะนำเสนอในเรื่องของบ้านพักบ้านตากอากาศบ้านในฝันในราคาที่ดีๆให้กับ แฟนรายการในส มบัติผลัดกันชมในทุกๆครั้ง ฝากเป็นกำลังใจฝากกด Subscribe ฝากกดกระดิ่งและกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณครับ